โอ้ ซ่อมอีกแล้วซ่อมทั้งวี่ทั้งวัน ซ่อมไม่หยุดไม่หย่อน
เออเล่นเรียนตามสคริปต์ สัตว์ หืมเป็นที่อะไรเป็นที่อะไร
คนแล้วหนีเหรอฮะ
เป็นที่อะไรสัตว์
คนแล้วหนีเหรอ
เป็นที่อะไรแต่กูไอโก้
คนแล้วหนีเหรอ
ผมอยากให้แบบ มันโดนสาวจนล้มอ่ะแล้วโดนอุ้มทิ้งน้ำอ่ะผมอยากจะรู้แม่งจะเป็นยังไงใช่เออกูอยากรู้จริงๆนะเว้ยว่าแบบมึงจะเฟี้ยวจริงเหรอวะ ฮัลโหลครับฮัลโหล
ว่าไงครับ
ครับ
อันนี้แก๊งไหนอะแก๊งไหนอะ
ไม่มีครับ
ไม่ไม่มีแก๊งครับ
ใช่เหรอต่อยเป็นไหมสองคนนี้ต่อยเป็นปะ
ไม่มีแก๊งครับ ฮะ
ไม่ไม่เป็นครับไม่เป็น
ต่อยเป็นไหม
ไม่ค่อยคล่องครับ
ไม่เป็น ไม่ค่อยไม่คล่อง
ไม่คล่องเหรอแล้วแล้วมีอาวุธไหม
ทำไมอ่ะพี่
อะไรครับผมไม่มีครับ
มี
ผมมีผมมี
ไม่มีเหรอ มีอะไรอะ
มีปากหลามครับ
เออเออคุณคุณว่างไหมมาผมหน่อยได้ไหม
ทำอะไรอ่ะ
เออคือผมจะอันนี้ขับตามมานี่ ไม่ไม่ไม่ต้องมาก็ได้ไม่ไม่ต้องมาคนเดียวก็ได้มาสองคนเลยเดี๋ยวเอาหาคำมาช่วงคือผมผมผมคืองี้ผมว่ามีแฟนคนหนึ่งใช่ไหมแล้วแฟนผมมันปากดี
อ่ะ ครับ
ฮะ
เออเคยนี้มันปากดีแล้วผมก็อยากจะรู้ว่ามันจะเก่งจริงอย่างที่ปากมันว่าหรือเปล่าเข้าใจไหม แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเราอะจะหาตัวตัวแฟนผมใช่ไหมแล้ว
อ่า
แล้วแบบว่า ขับปาดหน้ามันอ่ะแล้วมึงก็แล้วแล้วแล้วพวกนายสองคนอ่ะก็ลุมแบบว่าเฮ้ยมึงขับรถเหี้ยอะไรวะแบบหาเรื่องอ่ะ get feel ไหม
แต่ อ่ะ
เออ
อ๋อฮะ
มึงหาเรื่องกันเป็นไหมไหนลองหาเรื่องกูดิ
หาเรื่องเหรอ
เออแบบพูดส่งหาเรื่องแบบไม่เอาติ่มนะ
โหผมพวกผมยังเด็กอยู่เลยเนี่ย
เออมึงก็ลองดูหน่อย
เออผมผมอายุสิบสี่เอง
โอ้โหเฮียสิบสี่เฮียอะไร
เฮ้ยมึง
พ่อแม่มึงปล่อยให้มาได้ไงรถสปอร์ตนะเว้ย
เฮ้ยขับรถเฮ้ยขับ เออ
ตำรวจจับนะไอ้เฮียรถเอาสิบสี่มึงไม่เบรกขี่มึงขับรถสปอร์ต
เหรอ
เฮ้ย
แบบเนี้ย
อ๋อ
มีมีมี
เอาไง
เอ่อให้อันนี้ให้ผมทำอะไรนะให้ผมลองหาเรื่องเหรอ
เออให้มึงสองคนอะหาเรื่องกูดิเอาแบบสองคนหาเรื่องกูเลยสองคนอะ
เอาไหม
อ่ะลองดิ
เฮ้ยมีปัญหาอะไรมากป่ะฮะ
เฮ้ยไม่ไม่ต่อยดิเฮียไม่ได้ไม่ต่อยดิสัตว์
อ๋อโอเคเอา
เอาเอาเอา
หาเรื่องก่อนดิ
โอเคโทษโทษครับผม
เอาเอา
เออหาเรื่องหาเรื่องเสร็จ
ผมยังเด็กขอโทษดี อ๋อเรื่อง
ต่อโต้เถียงกันไปกันมาไม่ฟังฟังนะ
อันนี้คือผม อ่า
หาเรื่องเสร็จโต้เถียงกันไปกันมาแบบโต้เถียงแบบโต้รุนแรงอ่ะแล้วมึงก็สะมึงก็คว้าอาวุธแล้วแล้วปาดแม่งเลยแล้วลุงกระทืบมันเลยสองคน
อ่ะ
โอเคปะ
เฮ้ย
อ่าฮะ
เออเดี๋ยวกูให้ให้คนละห้าพันเอาไง
เอาเลยเหรอ
ได้เล่นอะไรสนุกสนุกได้ได้กระทืบคนอ่ะเอาเปล่า
เฮ้ย เอ้ย แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเขาไอ้นี่แล้วผมจะมีปัญหากันภายหลัง
มันมันดูสนุกนะเว้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
หรือเปล่า
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มีปัญหาแน่นอนไม่มีปัญหาแน่นอนเออกูกูทนอยู่แต่ไม่
ไม่มีใช่เปล่า โอเค อ่ะ
ทุกๆเอเรียบทอะกูไปกับมึงด้วยแต่กูปลอมตัวแบบไม่ให้รู้ว่าเป็นกูไงกูอยู่ด้วยตลอด
เออ อ๋อ โอเค
อ๋
เออ
โอเคอ๋อโอเคโอเคโอเค
อ
เออ
ถ้างั้นผมอุ่นใจ
โอเค
อ่ามึงไหนมึงมึงลอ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 งนี่กูดิมึงลองมึงลอง
โอเค สมมติขับรถปาดหน้าใช่ไหมครับ
เออ เฮ้ย
เฮ้ยอะ
อ่ะ
อะอะไรอะไร
ไม่แต่แต่แต่เนี้ยมึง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 ต้องเป็นคนเริ่มบอกก่อนนะแบบเฮ้ยมึงขับรถเหี้ยอะไรวะอะไรแบบเนี้ย
เอาใหม่ ไอ้ยผมผม
เอาแล้วทำไมอ่ะ
มึงลองมาดิ
พูดอย่างนั้นได้เลยเหรอให้ผมพูด
เออไม่เราทำไมอ่ะเราทำไม
ให้ผม
ไม่ไม่
ทำไม
พูดเหี้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
มึงต้องเป็นคนพูดดิมึงต้องเป็นคนพูดว่าเฮ้ยมึงขับรถอะไรวะอะไรแบบเนี้ยมึงต้องเป็นคนพูด
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวใครปาดใครใครปาดหน้ากันเนี่ย
เฮ้ยขับรถอะไรวะเนี่ยไม่ไม่ดูทางบ้างวะเฮ้ย
ไม่เราเราเราจะไปปาดเขาเราจะไปปาดเขาเออเราจะไปปาดเขาเออ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ เออเออเออ
อ่ะพูดมา
เฮ้ยขับรถภาษาอะไรวะไม่ดูทางเลยเฮ้ย
เออมึงก็บอกด้วยว่าผู้หญิงกูว่ากูว่าต่อยหมดนะเว้ยไอ้สัตว์อะไรแบบเนี้ย
โอ้โห แล้วถ้าเกิดต้องต้องเขาต้องมีเสียงกันไง
เออ เออก็ต้องขอเสียงหนักแน่นอ่ะได้ป่ะขอสองสองคนหนักแน่นอะคือละครเรื่องนี้กูจะไม่พูดอะไรเลยเพราะถ้ากูพูดมันจำกูได้เข้าใจไหม
เออเขาต้องมีเสียงแบบ เออแบบ อ๋อโอเคโอ
เออ
อ่า
เคโอเค
เดี๋ยวมึงลองซ้อมดิ
บอกเฮ้ยขับรถภาษาอะไรวะเฮ้ย ลงมาคุยดิเร็ว
เออ เออเอางั้นเลยนะ
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ feeling ได้ป่ะพี่ชัย
เออเอาทรงเนี้ยทรงเนี้ยโอเคมึง
เออเออ
อ่าโอเค
พวกมึงมีรถสี่ประตูปะ ไปเดี๋ยวเราจะได้ไปกันสี่คนไง
ไม่มีครับ
หวยเออ
อ๋อผมไม่มีพี่มีไหม
ไม่มีเอ้ยผมมีผมมีผมมี
ผมมีเหรอเอองั้นเจอกันกาลาดเจอกันกาลาดเจอ
เอามีเอาพี่มีมีมี
มี
กันกาลาดเจอกันกาลาดเจอกันกาลาด
โอเคกาลาไหนพี่ชัย
ไปไปไหน
กาลาดกาลาดแดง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 
ร้านไหนร้านไหน อ่าแดงแดงแดง
เออไม่ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวกันเดี๋ยวขับตามไปด้วยกันเลย
เอาไปไปไป
มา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 ทางนี้ทางนี้ มาอะไรเฮียมึงจะเก่งจริงหรือเปล่า เบิกรถเลยสี่ประตู
โอ้เกิดมา ไป
อย่าสั่นนะอย่าสั่นนะขอตึงๆอ่ะ
ไปพี่พี่เปิดรถเลย ผมโอ้โห
เบิกรถเบิกรถสี่ประตูเบิกดิ
ผมเกิดมาผมไม่เคย ผมเกิดมาผมไม่เคยข้อผู้หญิงนะจริงๆอ่ะนี่ครั้งแรกเลยเนี่ย
เออมึงบอกว่าผู้หญิงกูว่าต่อยมาแล้วไอ้สัตว์มึงจะเอากูไหมมึงแบบพูดแบบเอาแบบ
เออ
ขอแบบหาเรื่องแบบเต็มพิกัดอ่ะขอแบบเสียงไม่สั่นนะขอแบบ
แน่จริงมึงลงมาเดี่ยวกูวะฮะมึงลงมาเดี่ยวกู
ไม่เออไม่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 ต้องเอาเอาอย่างเงี้ยเอาเอาลงมาเดี๋ยวตอนแบบว่าคุยปัญหาไม่รู้แบบว่าไม่รู้เรื่องอ่ะ
โอเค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 ได้เลย
ค่อยค่อยลงมาเดี๋ยวเออ
อาวุธผมอยู่ที่
ได้ได้ได้ ไม่เป็นไรก็ลงไปต่อยอย่างเดียว
ไอเอาเอาเอาไม่อาวุธอาวุธก็ได้คว้าอาวุธได้เลยมึงเอาเลย
ต่อยอย่างเดียว
แต่คนเดียวก็พอแล้วปากฉลามมันมึงลงมาเดี๋ยว
ต้องไปเอาที่ตู้ดิใช่ปะ
ไม่ไม่แต่ว่ามันอยู่มันอยู่ที่ตู้
กูขับให้ ไม่เป็นไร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 อยู่ตู้ไม่เป็นไรมึงก็ใช้หมัดเปล่าเอาแล้วกันเออมา
ไปไป
เออเดี๋ยวผมใส่เอง
มามามา
โอเค
เดี๋ยวผมใส่เองหมัดอ่ะ
เออไม่มึงมีปากฉลามมึงก็คว้ามาแทงแม่งเลย เพราะมันแบบว่ามันมันมันเพิ่งเข้าเมืองมาใหม่ไงมันเพิ่งเข้าเมืองมาใหม่ไงแต่มันเออกูอยากให้มันรู้ว่าเมืองที่เนี่ยไอสัตว์มันเถื่อน
ไม่ไม่ผมเออ มัน อ๋อโอเคโอเค
เอ้ย
เว้ยเฮีย
เอ้าแต่
โอเคโอเคโอเค
เออ
อ๋อก็คือพี่อยากให้รู้ว่าแบบว่าที่นี่มันเถื่อนก่อนพี่จะอยู่ได้ถึงขนาดนี้มันต้องขนาดไหนใช่ปะ
เออใช่ใช่ใช่
อืม
ถูกถูกถูก
จะต้องเจอแบบว่าพวกสิงสาราสัตว์แบบอย่างนี้ใช่ปะ
ถูกต้องเด้อถูกต้องเด้อ
ต้องจัดให้สักหน่อยละ
ถูก เดี๋ยวกูขอไปปลอมตัวไว้นึง
เนี่ยผมปลอมด้วย
เออ หาอะไรทำหนุกๆเออมึงปลอมด้วยก็ได้พวกมึงปลอมด้วยก็ได้ เผื่อแบบว่า
ไม่เป็นไรผมไม่ต้องปลอมหรอก
เออ
คนจำผมไม่ได้
เออ มามาปลอมตัว ไม่เอาแบบว่าขอคุยแบบว่ากูต้องตีรับยับนะแบบจะเอาเรื่องให้ได้อะคือแบบจะเอามึงอะอะไรแบบเนี้ยเออ
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
แบบ มึงมึงเอาอย่างงี้มึงชาวติ้งเลยพอชนปุ๊บมึงตะโกนเลยว่าขับรถเฮียอะไรวะ
โอเค
ขับรถภาษาเฮียอะไรวะอะไรแบบ
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เอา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 คำว่าเฮียเลยเหรอ
เนี้ยเออ เออขับรถภาษาเชี่ยอะไรวะอะไรแบบเนี้ยเอาแบบโมโหอ่ะก็คือกูโมโหอ่ะเอออะไรอย่างนั้นเลย
เออ โอเคโอเค โอเคโอเค ได้เลย
แล้วมึงก็ควักอาวุธกระทืบแม่งเลยแทงแม่งเลยก็ได้
ผมผมมีแค่มือเนี่ยสองคนเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ได้เอามา
ไอสัตว์ในอาวุธมึงอ่ะ
ผมบอกว่าอยู่ตู้ไงพี่
อาวุธอยู่ในตู้ไงมีคนบอกว่าอยู่ในตู้ไง
โอ้ยเป็ดแล้วมึงบอกมึงมีอาวุธแต่ว่าเออไม่เป็นไรมือก็ได้
ก็ได้
มึง ไงพี่
เออมือก็ได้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  เดี๋ยวกูช่วยมึงอยู่
โอเค เห็นท่าไม่ดีพี่ก็ใส่เลย
เอาสามลุงนะแต่แต่พี่ไม่ต้องพูดนะ
เออ พอมันเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่เข้ามา
เขามาทำอะไรพี่ชาย
มาขายแร่
ในคลองอ่ะคลองใช่ไหม
เดี๋ยวจังหวะเรามาสักขับออกมากูขับประสานงานเลย
โอเค
ประสานงานเสร็จมึงมึงตะโกนเลยว่าชูเท้าติ้งนะ
โอเค
โอ้ยมันขับรถเฮี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย
ขับรถเฮียอะไรวะ เออเออ
ต้องไม่พักอีกแล้วไอ้เฮี้ยโอ้
เออเอาอย่างนี้เลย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 นะเอาอย่างนี้เลยนะตามสคริปต์อัพโหลดสคริปต์ได้ไงเออ
ปวดหัวว่ะ เฮีย โอ้เฮี้ยเอ้ ยโอเคโอเคโอเคซ้อมนี่ผมซ้อมนะพี่ชายผมซ้อมผมซ้อม
กลัวกลัวหลุดว่ะ อะไรอะไร
เซ็กซี่ไปละจ้าฮิฮิ
ได้อยู่ได้อยู่
แม่งซ่อมทั้งวันเลยเฮียแม่งเดี๋ยวขับชนเดี๋ยวขับชนขับเฮียอะไรกันแบบนี้
ฮิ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  แล้วถ้ามันบอกว่าเดี๋ยวตังค์ซ่อมให้มึงก็บอกว่ากูไม่เอากูจะมีเรื่องอย่างนี้เลยโอเคปะ
อืม
กูจะเอามึงอ่ะ
เอะอะไรมึงก็ให้แต่ค่าซ่อมกันน่ะเออ
ไม่เอางี้ถ้าถ้าเรียกอ่ะเอามาบอกว่าเอาเอามาห้าพัน
โอเค
เออ
ผมเอาห้าพันนะเผื่อโดนชนหลายครั้งด้วยโอเคโอเคได้
เออเออตอนนี้นะ อย่า spoil มันนะคนดูขอร้องเลยสัตว์
ไอพี่เขามีอาวุธป่ะน่ะ
เอออาจจะมี
เอาใช่ไหม มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เต็มตัวเต็มตัว
โอ้โห
เฮ้ยโห
เดี๋ยวมันไม่ได้ เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อ
เขาขับรถอะไรวะพี่
โอ้โหขับรถเหี้ยอะไรกันนักหนาวันนี้ว่าทั้งวัน
โอ้โห
ไม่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 
เลยกูต้องซ่อมเนี่ยเหี้ยเอ้ย
คือคือเลนผมนะอ่ะอันนี้คือด่าผมเหรอ้
โอ
โอ
ด่าผมเหรอ้
เซ็งวะเอาจริง
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
คือเลนผมนะคุณไม่คิดกะจะเบี่ยงเลยเหรอ
ฮัลโหลครับ
โอ
อะไรไง้
ผมโดนทั้งวันแล้ววันเนี้ยมันใครเขา
อ่ะแล้วแล้ว
โอ้โหน่าเบื่อน่าเบื่อ
ก็บอกว่าเลนใครเลนนั้นแหละเอาจริงอะ
ไม่ไม่ไม่แล้วคืออะไรครับนี่คือหาเรื่องเหรอหรือไง
ไม่ครับ
ไม่แล้วเล่นอะไรอ่ะ
แค่บอกว่าผมอยากผมเนี่ยผมขับทั้งวันเนี่ยโดนชนทั้งวันเลยวันเนี้ย
ไม่แล้วเมื่อกี้ใครขับเหรอครับคุณก็ต้องโทษน้องคุณหรือเปล่า
อ้าว
อ้าว
ผมก็ขับมาปกติทางเนี้ยมันทางเนี้ยทางนี้มันเป็นถนนน่ะ
ผมขับตรงเลนอ่ะคือไม่ใช่นะก็ ไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วอ่ะคือคุณไม่กะจะเลี้ยวเลยอ่ะ
ใช่นี่คุณเอาคุณดูดิเนี่ยทางนี้มันเป็นถนนเนี่ยมันเป็นถนนเนี่ยถนนหินหินเนี่ยมันขับบนไม้ไม่ได้นี่
เออใจเย็นไว้
ผมก็ต้องขับทางถนนกันเนี่ย ใช่ไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยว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 ลงมาเคลียร์ก่อนก็ได้ครับ
โอ้ ซ่อมอีกแล้วซ่อมทั้งวี่ทั้งวัน ซ่อมไม่หยุดไม่หย่อน
เออเล่นเรียนตามสคริปต์
โอ้งั้นเอางั้นเอาค่าซ่อมให้ผมได้ไหมอะ คุณ อ้าว
สวัสดีครับคุณ
นิ่งทำเหี้ยอะไรนิ่งทำเหี้ย
ชนแล้วไม่จ่ายด้วยชน
ฮัลโหล
อะไร
แล้วไม่พูดด้วย คุณ
นิ่งทำเหี้ยอะไรสัตว์นิ่งทำเหี้ยอะไร
คุณ
อ้าว โอ้โหจบแล้วหลบเลยหลบเลย
เอ้าเบาแล้วเบาแล้ว
เร็ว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 
ว่าไงครับว่าไง
ขอค่าซ่อมด้วยครับถ้างั้นน่ะ
<coughs> ผมจะบอกนะว่าเมื่อกี้ผมไม่ผิดครับ ผมพยายามเลี้ยวแล้วก็ชะลอแล้วด้วยแต่คือ
อ้าวแล้ว โอ้โห
ยังไงครับผมขอโทษแล้วกัน
โอ้
รถผม
คือ
โหวันเนี้
บินเลยเนี่ย
อันนี้คือมาหลาย
ยผมเนี่ยวันเนี้
ทำไมอ่ะ
คนแล้วหาเรื่องเหรอหรือไง
ยเอางี้ผมวันเนี้ยวันเนี้ยโดนขอโทษมาทั้งวันแล้ว ออกค่าซ่อมเองทุกรอบอะไม่ไหวแล้วเอาจริง
เออว่าไปแล้ว
โอ้คนทำมาหากินด้วยดูดิ
ผมก็ทำมาหากินครับ
ต้อง มาเก็บขยะขยะขายเนี่ยแล้วทำไงอะผมมีรถผมพังอะ
โอ้โห
ผมเพิ่งมาเหมือนกันครับ
โอ้โหเนี่ยคุณเพิ่งอะไรนะน่ะคุณ
ผมเพิ่งมาเหมือนกันครับ
อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมเพิ่งมาแต่มี
เพิ่งมาแต่เมีย
อา สามสองขับด้วยนะ
ผมยืมเพื่อนมาครับ
โอ้
เออพูดว่าไปไอ้เหี้ย
เอางี้ผมไม่อยากไม่อยากนี่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเอาค่าซ่อมให้ผมอะแค่นั้นแหละห้าพันผมจะได้ไป
ผมไม่มีตังค์ครับ
ห้าพันเนี่ยผมจะได้ไป
ห้าพันอะไรครับเรียกช่างเลยครับงั้นผมผมจ่ายช่างให้
เอาห้าพันผมจะได้จบจบ
เอาจริงๆผมไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องจ่ายก็ได้นะเพราะผมไม่ได้เป็นคนผิด
เฮ้ย
หารเฮ้ยเหลือ
ด้วย
เอ้าก็นี่
เยอะอยู่
คนขับรถอ่ะมันต้องขับเลนขวาครับคุณเห็น
มันถนนเนี่ย
เออ
ไหม
ไม่แต่ว่าทางนี้คุณก็จริงๆคุณก็ต้องขับชะลอชะลอดินี่มันเขตชุมชนน่ะ
คุณไม่มีน้ำใจในการขับรถผมชะลอแล้วครับแต่คนขับของคุณน่ะมันตั้งใจชนเลยครับง่ายๆนี่ผมพยายามพูดดีแล้วนะครับ
โอ้โห อ๋อ ผมจะบอกคุณให้นี่คุณขับนี่
อันนี้หาเรื่องเหรอครับ
คุณขับนี่เร็ว
เหลือ
หรือ
มากเลยผมเนี่ยชะลอคุณดูดิรถผมบินนู่นเนี่ยนู่นน่ะเกือบถึงเสา
เยอะเหลือเยอะ
มันต่างคนต่างเร็วหรือเปล่าแต่ผมชะลอแล้ว
ไฟฟ้านู่นน่ะ
เออ
ครับผมชะลอแล้ว
โอ้โห
เออ
จริงๆครับ
แต่ว่าประเมินความเสียหายมันไม่เท่ากันครับรถคุณมันแค่ฝากระโปรงยุบครับ รถผมเนี่ยควันจะ
เออ
แตกด้วยครับ
ขึ้นแล้วคุณดู
แจ๋ว
แตกด้วย
บางโคลนหน้ารถผมดิ
ไปชนมา
แจ๋ว
ดู
กี่คันแล้วล่ะครับอย่างเงี้ย
โอ้โหเพิ่งชนเมื่อกี้เลยกำลังจะมาขายแล้วไม่ไหววะเอาจริงเลย เครียดวะ
ขอโทษแล้วไงครับผมแล้วคุณคุณจะคุณไม่ผมผมมันต่างคนต่างซ่อมหรือเปล่า
มันเนี่ยคืออ่ะ คือเอางี้เอางี้ดีกว่าเอางี้ คือเนี่ยวันนี้โดนชนสิบรอบบอกขอโทษทุกรอบอะเอา
อ้าวผมไม่รู้ครับคุณจะชนมาเมื่อไหร่แต่นี้ผมก็เพิ่งชนครับผมเพิ่งชนกับคุณเนี่ย
รอบละหกร้อยห้าสิบเนี่ย ต้องให้อภัยทุกคนเลยไง
เฮ้ยใจเย็นอยู่เฮีย
ผมไม่รู้ครับแล้วจะยัง
โอ้ไม่ไหว
ใจเย็นอยู่
ไงครับ
วะ
ห้าพันมันก็เกินไปหรือเปล่าครับ
ใจเย็นอยู่ใจเย็นอยู่
โอ้เอางั้นเอา
คุณชะลอแล้วครับแล้ว
ใจเย็นอยู่
เอาไงอะงั้นผมไม่ยอมมาเอาไม่จ่ายผมไม่มีเรื่องอะวันนี้ผมบอกแค่นี้แหละผู้หญิงผมก็ไม่สนหรอกเอาจริง
รถผมก็เสียหายเหมือนกันครับ เอาก็ก็ก็ตามนั้นครับก็ตาม
เออ
เอาก็ก็ลงมาดิเอา
นั้น ก็ตามนั้นครับก็ตามนั้น
ก็ลงมาดิ อะไรอะโอ้โหแล้วดิไม่จ่ายเอาขับรถหนีอีก
เอ้า
โอ้โหอะไรอะ เอ้ยลงมาดิ โอ้หือหือ
เฮ้ยมาตามแมวกันล่ะติดสัตว์ไปเร็วเร็ว
เอาอีกแล้วพี่ให้
เออ
เอาอีกแล้วเหรอ
คอผมคอผมแห้งใช่เหรอ
ไม่มีใครช่วยมันหรอกไอ้สัตว์ เออ
พี่คุยพี่พี่คุยกันแล้วใช่ปะ
เออไม่ไม่ไม่มึงทวิตบอกดิว่าไอ้เขาบอกว่าโอ้โคตรน่าเออมึงได้เลยมึงบอกมึงมึงทวิตบอกดิว่าโคโคตรน่าเกลียดเอ้ยเออทวิตบอกดิ
ได้แล้วพี่ชายบางทีพอได้ พอได้ปะพอได้บางที โอเคโอเค
ชนแล้วหนีเหรอ
โดนดิ
ชนแล้วหนีเหรอบอกดิชนแล้วหนีเหรอ
พี่ผมก็โดนดิเดี๋ยวพี่ผมก็โดนดิ
ชนแล้วหนีเหรอ ชนแล้วหนีเหรอ
พี่เฉลยให้เขาฟังได้เปล่าว่าพี่พี่เนี่ย
เออเออเดี๋ยวกูเป็นคนบอกเองว่ากูไม่ได้เออ
โอเค โอเคโอเค บอกว่าอะไรนะ
ว่าชนแล้วหนีเหรอ
พี่ชะลอรถอะไรผมไม่ได้ยินเมื่อกี้พี่พูดอะไรนะ
บอกว่าเอ้ยไม่ไม่ต้องทวิตบอกก็ได้ไม่ต้องทวิตบอกก็ได้
ชะลอรถ ไปข้างหน้าเลย
เออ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 แล้วเจอปุ๊บสาวมาเลยมึงไล่สาวมาเลยนะ
พี่
จากเป็นเด็กขับเรือส่งคนข้ามฟากต้องมาไล่กระทืบคนอีกแล้ว
เออเออมึงมึงชื่ออะไรกันมึงชื่ออะไรกัน
ชื่อหมูหยอง
หมูหยองไล่คนอ่ะ
ยูเป็ดยูเป็ด
ยูเป็ด เอาจริงนะกูถามตรงๆเลยนะพ่อแม่มึงมึงไม่รักใช่ไหมตั้งชื่อลูกว่ายูเป็ดเนี่ยไอสัตว์
อะ
ชื่อ
ฮะ
อะไรนะ
พ่อแม่ผมชอบกินไงชอบกินหมูหยองอ่ะอร่อยอะตาย
ไอ้เหี้ย พ่อแม่ไม่รักปะเนี่ย
พี่ไม่เคยกินเหรอ
ทำไมตั้งชื่อลูกว่ายูเป็ดถามจริงๆเถอะ
เท่ตาย
ยูเป็ดเนี่ยนะ
ไม่ใช่
มันน่ารักตรงไหนวะ
ลูกลูก ชื่อตระกูลยูไง
อ๋อ
มีหลายคนหลายยู
คน
อ๋อ
แม่ชื่อยูนะ
ไม่ละ
นะ
ใช่เหรอ
ลูกหมาม้าอยู่นะ
นี่มึง มึงลูกอยู่น้าหมดเลยเหรอ
เอาเสียงขาดขาดหายหายอะพี่
ใช่เหรอโอ้โลกกลมน้อยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
เราอยู่น้าหลานกูไอ้สัตว์
อ้าว
เอา
โอเคงั้นผมผมปลอดภัยแล้วผมเชื่อใจเดี๋ยวผมใส่ให้
โอเค
เออ
เต็มที่เลยอะ
ฮัลโหลครับ
โอเคปลอดภัย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
แล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมกระทืบแฟนพี่ให้สนตีนเลย
เออยังยังเลยเนี่ยยังไม่กระทืบแม่งเลยแม่งแบบไอ้แต่แต่เดี๋ยวนี้มันใจเย็นมันมันใจเย็นขึ้นเยอะมันใจเย็นเยอะจัดเลย
เออเดี๋ยวผมกระทืบแม่พี่แฟนพี่สนตีนเลยเอางี้ดีกว่า
เออมันไม่แบบมันไม่ได้นี่เลยอะแต่ผมอะกำลังจะให้เด็กๆไปเอาอาวุธแล้วไปไล่กระทืบมัน
ใช่เหรอใช่เหรอ ว่ามาเลย
เดี๋ยวผมจัดให้พี่ชายไม่ต้องห่วง
ไม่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 นี่ไงนี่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 เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะหลานมาม่า
เอ้ยมานึงมานึงมึงพวกมึงเงียบดิพวกมึงเงียบดิพวกมึงเงียบดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเออ
ฟังนะคือตอนเนี้ยชมพูอ่ะเอา
เออ
อาร์ สามสองทิ้งไว้ที่แลนด์
เออ เออ
แล้วบอกว่ารถมันพังเดี๋ยวมาซ่อมทีเนี้ยกูจะแกล้งบอกว่าเนี่ยชมพูอ่ะเนี่ยพอจอนขึ้นรถอ่ะ
เออ
แล้วอยู่ๆก็มีรถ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 มาชนแล้วถามหาชมพูว่าอยู่ไหน
เออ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 
แบบเหมือนโดนตามล่าเหมือนชมพูโดนตามล่า
บอกว่ารถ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 ไอ้นี่นะร้อยยี่สิบโลนะรถร้อยยี่สิบโลนะ
ร้อยยี่สิบโลแล้วแล้วแล้วจะให้บอกว่าคำพูดเขาพูดว่าอะไร
เออ บอกว่าแม่งชนแล้วหนีเออแม่งชนแล้วหนี
ชนแล้วหนีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ชนแล้วโอเคได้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 
เออมาหามาตามหาผู้หญิงหัวหัวชมพูอ่ะ
โอเคได้เลย
เออโอเคครับพี่
โอเค
ไอ้เฮียมาได้ซับ
เย็ดเค
แค่รู้แค่นั้นว่าไม่ได้มีคนไม่ได้มีแค่เราสามคนมีอีกคนนึงที่เขากำลังช่วยเราอยู่ยังห่าง ยังห่างยังห่วง
เอาจริงเลยแบบมาเหนือเฮ้ย
อืม
ไม่ใช่ใช่ปะ
มาไปอาวุธ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจอกูเจอมันกูเจอมันเจอมันกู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 เจอมัน
เฮ้ย
เดี๋ยวรอสาวเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งสวนมาแล้วลุมสาวเลยนะลุมสาวเลยนะเห็นปะ
ตรงตรงไหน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 
โอเคโอเค
มันวิ่งสวนไปเมื่อกี้เนี้ยวิ่งสวนไปเมื่อกี้เนี้ยมันวิ่งสวนไปเมื่อกี้เนี้ย
ตรงไหน อ๋อเข้าตู้ไปเหรอ
เออมันเข้าตู้ไปเดี๋ยวรอเลย บอกว่าแล้วมึงพูดได้มึงหนีเหรอมึงหนีเหรออะไรเงี้ย
จัดให้เอาแบบว่าต่อยไปปล่อยไปพูดไปนะ
เออไปพูดไปไปเจอเจอมาแล้วเจอมาแล้วมันอยู่ตู้มันอยู่ตู้เจอมาแล้วผมจะกระทืบมันได้ที่ตู้นะ
ไม่ไม่ ไม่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 พี่ไม่พี่บอกว่าเดี๋ยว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 ชมจะกลับมาที่เนี่ยกลับมาแลนด์หรือจะเอาที่ตู้เลยก็ได้แล้วแต่เลย
โอเค โอเคผมจะที่ตู้เลยโอเค
เออเออ
เห็นไหมเราวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาเดี๋ยวมาถึงปุ๊บสาวมาเลยนะลุมสาวแล้วนะพวกมึงสองคนลุมสาวมาเลยเอ้ยกูด้วยดีกว่า
โอเคได้
สามคนเลยลุมแม่งเลยมาแล้ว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 
ไปลุมเลยลุมเลย
สัตว์ หืมเป็นที่อะไรเป็นที่อะไร
ชนแล้วหนีเหรอฮะ
เป็นที่อะไรสัตว์
ชนแล้วหนีเหรอ
เป็นที่อะไรแต่กูไอโก้
ชนแล้วหนีเหรอหื
สลับสลับที่เลยสลับที่เลย
แล้วหนีเหรอชนแล้วชนแล้วหนีเหรอ
อย่าเสือกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอย่าเสือกดิยัดแม่
ค่ะ
เสือกไอ้สัตว์เสือกไอ้สัตว์เสือกไอ้สัตว์ เสือกเหรอยัดแม่เสือกไอ้สัตว์เสือกไอ้เหี้ย
หาเรื่องกันชัดๆเลยแบบเนี้ย
ห่วยเอ้ยตำรวจมาอีกไอ้เหี้ย กูเบื่อว่ะ
ชัดๆเลยครับแบบนี้หาเรื่องกันชัดๆเลย
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เสือกเหี้ยอะไรเนี่ย บอกก็ไม่เปิดไอ้สัตว์
เขาทำร้ายร่างกาย
บ้าห่วยเอ้ยกูเบื่อว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย คุณตำรวจครับผมทำกับแฟนผมคุณยุ่งอะไรด้วย
ครับจับเลยครับจับเลยครับ
ไอ้เหี้ย
สักครู่นะคะขออนุญาตอุ้มนะคะ
เฮ้ยยุ่งอะไรด้วยวะตำรวจ ปอกก็ไม่เปิดอยู่เข้ามา
คุณทำร้ายร่างกายค่ะ
ไม่คุณเตือนก่อนดิให้ออกจากพื้นที่อ่ะแล้วเขาไม่ทำทำร้ายร่างกายเนี่ยมึงดูศพที่มึงถืออยู่ดิเนี่ย ทำคดีอะไรของคุณเนี่ย ฮะไอ้เหี้ยคนตีไม่ไม่เข้าคุกเหรอไม่โดนจับเหรอหรือไง
เย็นนะคะ ใจเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวคุยกันที่สอนอนะคะ
โอ้เบื่อว่ะเหี้ยเบื่อที่สามตลอดเลย โอ้กูไปเล่นกับตำรวจแม่งก็มาให้โอ้กูเบื่อว่ะ ไม่ตรงไม่เตือนเลยมาถึงไล่ยิงเลยอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะหนูอยู่ที่สอนอแซนดี้
เป็นเหตุซึ่งหน้าเลยนะคะใจเย็นๆนะคะ
ปวดหัว
Everything you know is in your mind.